ONE ลุมพินี ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินเปิดใจในวันที่เป็นเจ้าของค่ายมวยพร้อมดันดาวรุ่งไทยสู่เวทีระดับโลก ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินเปิดใจถึงการเลื่อนขั้นจากนักกีฬาการเป็นเจ้าของค่ายมวยพร้อมสานต่อความตั้งใจของคุณพ่อในการปั้นนักกีฬารุ่นใหม่ไปเฉิดฉายบนเวทีระดับโลก ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน อดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145155 ปอ ถือเป็นอีกหนึ่งนักชกที่ประสบความสำเร็จทั้งในและนอกสังเวียนโดยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาซุปเปอร์บอนได้มาเปิดค่ายมวยของตัวเอง โดยใช้ชื่อว่าซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ซึ่งยิมแห่งนี้ได้จากน้ำพักน้ำแรงที่เขาเก็บหอมรอบริบจากการชกมวยตลอดหลายปีที่ผ่านมา ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน สำหรับสาเหตุที่เปิดค่ายมวยในครั้งนี้อดีตราชันคิกบ็อกซิ่งต้องการให้ค่ายนี้เป็นแหล่งเรียนรู้และฝึกซ้อมแบบครบวงจรสำหรับนักกีฬาทั้งในระดับสมัครเล่นและอาชีพที่สำคัญซุปเปอร์บอนยังมีเป้าหมายที่จะให้โอกาสนักมวยดีมีฝีมือได้ก้าวขึ้นสู่เวทีระดับโลกอย่าง ONE ลุมพินีและ ONE รายการใหญ่โดยซุปเปอร์บอนเผยว่า รู้สึกดีใจที่วันนี้มีค่ายมวยเป็นของตัวเองครับเพราะผมต้องการจะส่งต่อความรู้และส่งเสริมโอกาสให้เด็กๆอย่างที่ผมได้รับจาก ONE จริงๆตอนนี้เรามีดาวรุ่งในยิมหลายคนที่ชกตามรายการต่างๆทั่วประเทศ แต่เป้าหมายหลักของผมคือผลักดันพวกเขาเข้าสู่เวทีระดับโลกอย่าง ONE ให้ได้เพื่อที่เขาจะสามารถทำเงินได้ดูแลครอบครัวได้และเป็นฮีโร่ให้กับคนไทยทั้งประเทศครับ ค่ายมวยซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ นอกจากจะปั้นดาวรุ่งหน้าใหม่แล้วค่ายมวยแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยบรรดาชาวต่างชาติที่รักและสนใจในกีฬาการต่อสู้ซึ่งส่วนมากก็คือเหล่าแฟนคลับที่ตามติดรายการ ONE และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญจนทำให้ค่ายมวยแห่งนี้เต็มไปด้วยลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วสารทิศก็คือเหล่าบรรดาเทรนเนอร์ฉมังประจำค่ายที่พร้อมจะให้ความรู้อย่างสุดกำลังความสามารถโดยซุปเปอร์บอนเผยว่า ด้วยกระแสของ ONE ที่เติบโตและมีชื่อเสียงจนคนรู้จักไปทั่วโลกส่งผลให้ยิมแห่งนี้มีคนมาเรียนเยอะขึ้นตามไปด้วยและโชคดีที่ได้ ONE ช่วยส่งเสริมกีฬามวยไทยต้องขอขอบคุณทาง ONE และบอสชาตรีมากๆครับ นอกจากกระแสของ ONE แล้วที่นี่ยังเต็มไปด้วยเทรนเนอร์เก่งๆที่พร้อมจะช่วยดูแลและถ่ายทอดวิชาให้เต็มที่ครับ เหล่าเทรนเนอร์มือฉมังที่พร้อมถ่ายทอดวิชา ถึงแม้ว่าปัจจุบันซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์จะมีผู้ให้ความสนใจมากมายแต่ก็อดพูดไม่ได้ว่าค่ายแห่งนี้ยังเป็นน้องใหม่เมื่อเทียบกับค่ายมวยชั้นนำอื่นๆที่ก่อตั้งมาหลายสิบปีอย่างไรก็ตามซุปเปอร์บอนยังคงเดินหน้าหวังพัฒนาให้ค่ายมวยแห่งนี้เติบโตและมีชื่อเสียงเทียบเท่ากับค่ายมวยชั้นนำระดับประเทศให้ได้ ทุกวันนี้ผมก็พยายามทำให้ค่ายของผมเติบโตเทียบเท่ากับค่ายมวยระดับประเทศอื่นๆให้ได้แต่คงต้องใช้เวลาสักพักเพราะผมเพิ่งเปิดค่ายมาได้5 เดือนเองครับแต่ถึงตรงนี้ผมก็ภูมิใจในความสำเร็จของตัวเองก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคนที่ช่วยเป็นแรงผลักดันรวมถึงวันผมมาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าโชคดีมากๆแล้วครับ สำหรับซุปเปอร์บอนมีคิวกระชากเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทจากเอล ตะวันฉายพีเคแสนชัย เจ้าของตำแหน่งขวัญใจชาวไทยในศึกใหญ่ส่งท้ายปี ONE ลุมพินี 46 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา วันศุกร์ที่ 22 ธันวาคมนี้เริ่มคู่แรกเวลา 19:30 น.แฟนกีฬาสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onefc.com และ Instagram ONEChampTH